Hello สวัสดีค่ะ My name is Paris. Right now I live in U K. Welcome to Paris Valentine Channel.
Christmas time holiday season มาซื้อของขวัญปีใหม่แล้วก็ของขวัญคริสต์มาสให้ตัวเองจ้า ไซส์สิบคือไซส์ S น่าจะใส่ได้ ประมาณนี้ ต้นไม้มันบัง นี่มันน่ารัก Balenciaga วาเลนติโน แบบสั้นก็จะประมาณนี้ ประมาณสี่หมื่นกว่า
เย้สวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะทุกคน แล้วก็เดือนนี้นะคะเป็นเดือนเทศกาลแห่งความสุขนะคะ ก็เราก็จะมาแกะของขวัญกันค่ะทุกคน ของขวัญนี้ก็จะมีทั้งที่ Paris จะช็อปเองด้วย แล้วก็ที่เขาให้มาด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็รวมๆกันนะคะ ทั้งของขวัญเทศกาลแล้วก็ของขวัญวันเกิดด้วยนะคะทุกคน ตื่นเต้นไอ้ที่ Paris ช็อปมาเนี่ย Paris ซื้อมาก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันกับเพื่อนๆเลย แล้วก็ของขวัญวันเกิด Paris ก็มีแอบส่องแอบมองนิดหน่อยแต่บางอันก็ไม่รู้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยเทปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญกันค่ะ Paris ก็เดี๋ยวจะแกะฝั่งที่เป็นของขวัญที่ได้มาจากคนอื่นก่อนนะคะ ทุกคนส่วนของที่ช็อปมาเองเนี่ยไว้ที่หลังเผื่อว่าเวลาไม่พอก็จะได้ต่อเทปสองนะคะ โอเคงั้นสุ่มเลยเราเริ่มจากอันไหนก่อนดีล่ะ <laughs> อันนี้ละกันจับได้แทนแทน อู้ Versace ค่ะทุกคนตอนได้นี่แบบโอ้ยเพื่อนลงทุนมาก เพื่อนลงทุนให้เราดีใจมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของแมทนะคะ อ่า ไม่เซอร์ไพรส์เลยอะ <laughs> ไม่เซอร์ไพรส์เปิดมาก็เจอเลยเฮ้ยแต่ไม่เซอร์ไพรส์ในที่นี้หมายถึงว่าไม่เซอร์ไพรส์ที่แบบว่านึกว่ามันจะมีห่ออีกชั้นหนึ่งอะทุกคนแต่แบบว่ามันเปิดมาแล้วก็รู้เลยว่าคืออะไรนะคะโอเค แต่แต่ มันคือกระเป๋าค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะโอ้ยกระเป๋าน่ารักมากทุกคน มันคือกระเป๋าอะไร โอ้นี่เพื่อนๆมันคือกระเป๋าแบบ กระเป๋าใส่เหรียญเหรอ มันก็ดูเหมือนใส่ของได้เยอะอยู่อามีแคร์คาร์ดนะคะ ขอโทษทีโยน โอเค นี่ทุกคนข้างหลังมันเป็นอย่างนี้ รู้แล้วพลิตรู้แล้วมันไว้ให้คาดเอวแน่เลยอะแบบเอาเข็มขัดเสียบตรงเนี้ยทุกคน เข็มขัดเสียบแล้วก็คาดเอวแบบนี้แน่เลยเอ้ยน่ารัก เออยังไม่ไม่ไม่ค่อยมีกระเป๋าที่เป็นเข็มขัดเสียบคาดเอวทุกคนเฮ้ยน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะแมทนะ ชอบชอบชอบ ต่อไปนะคะ สุ่มสุ่มสุ่มคะแนน <laughs> อ่า อันนี้ของใคร โอ้ของลิกกี้ของลิกกี้กับยู ยูรินะ ของลิกกี้กับยูรินะขอบคุณมากเลยห่อมาเลยอ่ะ มีน้ำหนักอยู่นะ ให้ผลิตเดา ให้ทุกคนเดาว่าคืออะไร คืออะไรเอ่ย ไม่ไม่อยากรีบแกะเลยเสียดายเขาอุตส่าห์ห่อ <laughs> อุ้ยขาดแล้วอะเออช่างมันเถอะ อุ้ย อุ้ย คิดว่ารู้แล้ว อุ้ยเอาช่างมันเถอะขาดแล้วอะฉีกเลยนะ จริงๆเป็นคนไม่ชอบฉีกของขวัญนะ เพราะว่าอยากเก็บกระดาษ โอ้ทุกคนน้ำหอม นี่เพื่อนเขารู้ใช่ไหมว่าเราชอบชอบยี่ห้อนี้ versace เนี่ยโอ้ทุกคนน้ำหอม <laughs> ที่ขำไม่ใช่อะไรนะ จริงๆ Paris มีตัวนี้แล้วทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว Paris ไปเอามาให้ดู Paris มีแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยซื้อมาตายแล้วมีสองอันเหมือนกันเลยอะแป๊บนึง เนี่ยทุกคน Paris มีเหมือนกันเลย สรุปว่าโอ้ยลุงนี้ไม่ซื้อก็ดีหรอก <laughs> สรุปว่ามีสองอันตอนนี้ โอเคขอบคุณมากนะคะลิกกี้กับยูรินา next กับอันนี้แล้วกันอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้ของโจเซฟินนะคะ ให้พาริสมา เพื่อนที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นในบางคลิปนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่แบบชอบไปเที่ยวพวกเกี่ยวกับญี่ปุ่นอนิเมะด้วยกันนะคะ ทุกคนมันคืออะไรเนี่ยอันนี้ เป็นของเย็นเหรอ อุ้ยมีสองอันนุ่มๆอุ๊ ยางมัดผมทุกคน เอ๊ะ ยางมัดผมอะไรอะ waterproof กันน้ำด้วย อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกอะ stuffy อ๋อ เฮ้ยทำไมมันมีอะไรเม็ดๆอยู่ข้างในอะหอมๆเหรอ อะไรอะ อุ้ยทุกคน อ๋อ เดี๋ยว <laughs> อีตัวนี้มัน ไอตัวเจลอะไรนะซิลิก้าเจลมันแตกมันก็เลยมีเม็ดๆข้างในโอเคทุกคนมันเป็นอย่างนี้เพลิสรู้แล้ว ทุกคนเห็นไหมยางมัดผมมันมีซิปนี่ มันมีซิป อ๋อเพลิสรู้แล้ว มันไว้เก็บซ่อนของเขาเรียกว่ายางยางมัดผมอะไรนะยางมัดผมแบบ secret ทุกคนสงสัยเพื่อนเพลิสรู้แน่เลยว่าเพลิสเป็นคน paranoid กลัวแบบ พวกล้วงกระเป๋าอ่ะ เออเนี่ยเวลาเราสามารถเก็บของในนี้ได้เนี่ยเอาเงินเอาเงินมัดเอาเอาเงินยัดใส่เนี่ยใส่แบงค์ใส่อะไรเข้าไปเนี่ยยาดมยาดมแล้วก็มัดไว้ที่หัวทุกคนไปไหนก็ไม่ต้องกลัวคนล้วงกระเป๋ากลัวอันนี้หลุดอย่างเดียวเอ้ยชอบโดนใจน่ารัก <laughs> น่ารักเออเพลิสเคยเห็น เคยเห็นเพื่อนใช้อยู่แล้วเพลิสเคยทักว่าเคยทักว่าแบบเอ้ย ดีอะเก๋ดูดีทุกคนเห็นปะมีช่องลับช่องลับ secret <laughs> เออชอบขอบใจนะขอบใจขอบใจ thank you so much นี่ก็ Versace เหมือนกัน เขาดูคลิปปารีสหรือเปล่า <laughs> เลยรู้ว่าเราชอบยี่ห้อนี้ อะไรอ่ะ นี่ของใคร อ๋อ รู้แล้วของเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่ทำงานนี่ Versace พอดีว่าเคยให้ของขวัญเขาที่เป็นของขวัญมีราคาเหมือนกันเขาก็คงเกรงใจซื้อกลับมาให้แบบมีราคา โอ้ backpack น่ารักอะ backpack อ๋อน่ารักดูดิมีหัวเมดูซ่าด้วย แล้วก็มีตา Versace ยังมีพลาสติกเลยแกะเลยดีไหมเนี่ย พลาสติกนะ เฮ้ยแปะไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะทุกคนพอกันรอยขีดข่วนเอาไว้อย่างนี้แหละไม่มีใครรู้หรอก เฮ้ยน่ารัก backpack พอดีสะพายได้ไหม ดูดิพอดีเลย จะได้สะดวก น่ารักปะ แต่เหมือนข้างในมันเป็นยังไงนี่ จะมีซิปสองข้างทุกคนนี่ เป็นแบบนี้ อ๋อเป็นแบบรูดทุกคน นี่เป็นแบบรูด ข้างในก็กว้างๆอยู่นะคะ มีอะไรเนี่ย อ๋อมี care card โอเค ขอบคุณนะคะ thank you so much อันนี้ thank you so much เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่เอ่อ Paris ไปซื้อผ้าพันคอกับเนคไทกุชชี่ให้เขาอะในคลิปก่อนๆที่ Paris เคยพาไป outlet อะทุกคนเขาก็เลยซื้ออันนี้มาให้ Paris นะคะ ซึ่ง Paris ก็เปิดดูแล้วล่ะ เปิดดูเพราะว่ามันเปิดอ้าอยู่อย่างนี้ก็รู้ว่าคืออะไรนะคะ มันคือน้ำหอม Chanel Number Five ทุกคน นี่คราวก่อน Paris เคยรีวิวไอ้ขวดเล็กใช่ไหมมันคือกลิ่นแบบนี้ทุกคนในที่สุดวันนี้เราก็ได้ขวดใหญ่ Paris ไปดูหลายครั้งมากเลยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อใช่ปะเฮ้ยดีที่ยังไม่ซื้อเขาซื้อมาให้ทุกคน Chanel Number Five thank you Lionel and ภรรยาเขาชื่ออะไรนะ Lionel and Sinclair นะคะ thank you so much I love you so much นะโอเค next อันนี้ <laughs> อันนี้จากเพื่อนรักนะคะ เพื่อนรัก เพื่อนรักไม่ขอเอ่ยนาม <laughs> กุชชี่ เฮ้ย เอาจริงยังไม่ได้ดูเลยว่าคืออะไร <laughs> แต่นางบอกว่าเราต้องชอบ อุ๊บ โอ้รู้แล้วว่ามันต้องเป็นเครื่องประดับแน่ๆกล่องเล็กๆอย่างนี้ มี card มี card มาด้วยอ่ะ อ่าน card ไหม อ่าน card เพื่อน <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่อ่านไม่อ่าน <laughs> โอเค ขอบคุณนะ ขอบคุณนะแก ขอบคุณนะแก นี่เดี๋ยวเรามาเปิดเขาบอกว่าเราต้องชอบนะคะ เปิดพร้อมกันเลยนะ อะไร อ๋อ นี่เป็น care card น่าจะรู้แล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ย ทุกคนตุ้มหูน่ารักโอ้ยร่วงมันเล็ก โอ้ นี่กลับหัวอยู่ปะเนี่ย ไหนตัวจีอ๋อ มัน มันเป็นอย่างนี้ทุกคนเห็นปะ โอ้ยตุ้มหูตัวจีน่ารัก น่ารักอ่ะ ใส่เลยดีปะ อ่ะใส่ให้เขาหน่อย โอ้ thank you so much นะเออนักมือจะมึงนักแก ต้องสุภาพนิดหน่อย เฮ้ยขอบคุณนะชอบชอบ เพื่อนคนนี้ปีก่อนเขาก็ซื้อเอ่อเป็นเป็นเซ็ตตุ้มหูกับสร้อยสร้อยคอมเอ่อสร้อยคอของยี่ห้ออะไรนะแพนโดล่าอะไรอะจะบอกชื่อยี่ห้อถูกป่ะให้คนนี้ให้เป็นตุ้มหูกุชชี่น่ารักมากเลยอะ thank you นะ ชอบชอบชอบโดนใจโดนใจ อันนี้ thank you ซักกิกับโยชิ เป็นของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าดูไฮโซดีจังเลย อ่านว่าอะไรเนี่ยเพื่อนๆช่วยอ่านแล้วกันนะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวค่ะ โอ้ น่ารักทุกคนเป็นเสื้อเรียกอะไรเสื้อไหมพรมทุกคนมีกระดุมกระดุมเก๋มากเลยอะกระดุมน่ารักอะกระดุมดูสีทองดูไฮโซชอบมาเป็นเสื้อคอเต่าทุกคนตัวใหญ่ไปปะเนี่ย เอาใส่ใส่ตัวใหญ่ เออขอบคุณใส่ได้ใส่ได้น่ารัก ขอบคุณนะ thank you so much ซัสกิ and Yoshi ต่อไป อันนี้ อันสุดท้ายแล้ว อันนี้ของคนสำคัญให้มา เขาต้องรู้ว่าพาริสชอบอะไร แต่เขายังไม่ให้แกะให้พาริสแกะในไลฟ์เลย เป็นร้านที่พาริสชอบซื้อของอยู่แล้วนะคะ โอ้ versace อีกแล้ว versace อีกแล้ว ทุกคน เห็นปะเนี่ย อุ้ย ทุกคน เปิดมาก็เจอ เออพาริสรู้แล้ว อันเนี้ยพาริสใช้อยู่แล้วด้วย ใช้อยู่แล้วหมายถึงว่าพาริสใช้แต่ไม่ได้ใช้ของ versace นะ ใช้ของเสื้อคลุมแบบเนี้ยพาริสใช้อยู่บ้านอยู่แล้วทุกคนอุ้ย versace อยากได้มานานแล้วแต่แบบ แต่แบบว่าไม่ไม่ได้มีโอกาสซื้อสักทีอันนี้อันนี้เป็นส่วนมันเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำทุกคน bathrobe อ่ะ อันนี้เป็นตัวพันเอวนะ โอเค อุ้ยใส่ได้ปะเนี่ย เออทุกคนไซส์อะไร ไซส์ M หรอ ไซส์ M มันจะไม่ใหญ่เหรอ ทุกคนเดี๋ยวลองใส่ก่อน ทุกคนใส่ได้แฮะ ทุกคนใส่ได้พอดีเลย อันนี้ไซส์ M นะเนี่ยอ่ะอ่ะยาวแขนยาวไปหน่อยเนาะจริงๆต้องไซส์ S แต่ไซส์ M ก็ใส่ได้นะไม่ได้ใหญ่มาก เออ นี่นี่มีพันๆด้วย มีที่ผูกเอวด้วย เขาให้มาก็ใส่ซะหน่อยอุ้ยชอบชอบ นี่เป็นไง versace มากเลย <laughs> ชอบ อ๋อจริงๆ ถ้าไซส์ S มันจะเล็กไปอะทุกคนดูดิ เหมือนไซส์ M นี่น่าจะพอดีแล้วอะ เราก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากเราใส่ไซส์ M เลยเหรอ โอเคเจน ทุกคนถ้าสมมติว่าแกะของที่พาริสช้อปปิ้งมา เดี๋ยวคลิปจะนานมากแน่เลยอะเอาไงดี ต่อต่อหรือยังไง อ่ะ โอเค ให้มันจบๆไปเลยนะ แกะอย่างรวดเร็ว โอเค ไปกันต่ออย่างรวดเร็วแล้วกันนะคะ มันจะได้จบๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านโปรดที่พาริสชอบช็อปอยู่แล้วนะ ทุกคนก็ต้นคลิปก็น่าจะแอบเห็นไปนิดๆหน่อยๆนะคะ โอเค ก็ร้านนี้นะเคยรีวิวร้านนี้หลายครั้งแล้ว อันแรกที่ซื้อได้ก็คือป้าปามนี่เป็นเสื้อ มีเขียนว่าปารีสด้วยจ้า เป็นเสื้อของ Balenciaga นะคะทุกคน อันนี้ปารีสเอามาเป็นไซส์ S นะ นี่ปารีสชอบตรงมีคำว่า Paris ด้วย เป็น hoodie อ่ะ มีกระดาษรอง ทุกคนเป็น hoodie แบบ แต่ว่า แต่ว่าไซส์ S มันก็ใหญ่นะเนี่ยโหจริงๆสั่งเถอะจริงๆ เอ็กซ์ เอส ก็มีนะ แต่พลิสคิดว่าเผื่อซักแล้วมันหด <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ให้ดูเลยดีไหม ทุกคนแต่เอ๊ะเฮ้ยทำไมตรงนี้ตรงคอมันมีรูอ่ะ มันมีรูที่แบบว่าปกติถ้า hoodie อ่ะมันจะต้องแบบ มันจะต้องมีสายดึงตรงหัวตรงคอปะเนี่ย เนี่ยเห็นปะ เห็นไหมเนี่ย เห็นปะ เนี่ยมันมีมันมีรูตรงเนี้ยเพื่อนๆทำไมอ่ะทำไมไม่มีสายอ่ะงงเอ๊ะอ๋อเพื่อนๆ ก็คือมันมีรุ่นทั้งที่มีสายกับไม่มีสาย อ๋อเข้าใจแล้ว โอเค ตกใจหมด นึกว่าซื้อมาทำไมอ่ะแล้วมันทำรูมาทำไมล่ะเนี่ย เนี่ยทำรูมาทำไม ตรงนี้ แต่ไม่มี โอเค ลอง ลองใส่ก่อน โอ้ ทุกคน นี่ hoodie อ๋อ มันเป็นให้เราพับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้มั้งก็เลยไม่ใส่สายมาให้เราหรือเปล่า โอเค น่ารักมากเลย Now next อย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ร้านเดียวกันเป็นสีส้มแป๊ดน่ารักไหม มันคือ Palm Angel จริงๆอ่ะมันมีกางเกงด้วยนะ มันขายแยกกันอะแต่พลิสคิดว่าเสื้อส้มอ่ะพลิสยังใส่อะไรได้ ถ้าใส่แบบทั้งเซ็ตใส่กางเกงส้มด้วยก็จะแปลกๆนิดหน่อยนะคะ โอเคมาแกะกันเลย นี่ อันนี้พลิสสั่งเป็น เอ่อ เอามาเป็นไซส์เบอร์สิบสี่ทุกคน ใช่ไหม เบอร์อะไร ใช่ เบอร์ L เบอร์สิบสี่แน่นเบอร์สี่เรายังใส่ได้เลยอะเราก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวลองใส่ไซส์สิบสี่ดูเผื่อใครแบบว่าตัวประมาณพาริสแล้วก็อยากซื้อเสื้อแล้วไม่แน่ใจใส่ไซส์ไหนดี โอเค ลองใส่ไซส์สิบสี่โอ้ข้างในมันมีนี่ด้วยอะเหมือนแบบกันขโมยอะเหรอ อ๋อ เป็น เป็น เป็นแบบว่าเหมือนให้เช็คว่าของจริง ของจริงไม่จริง เหมือนให้สแกนอะไรสักอย่างหนึ่งกับในเว็บไซต์อะไรนี่แหละ ช่างมันเถอะ ของเราก็แท้อยู่แล้ว <laughs> ซื้อมาจากร้าน นี่ไซส์ L นะคะเพื่อนๆ แขน แขนอยู่ไหน ไซส์ L จ้า ดูดิ เมื่อกี้เสื้อ hoodie Balenciaga ไซส์ S กับอันนี้ไซส์ L ไอ S Balenciaga ยังใหญ่กว่าเลย อุ้ย น่ารักไหมสีส้ม นี่ตอนนี้เละไปหมดแล้วทุกคน โอเค ที่ช็อปมีอีกสองอันข้างหลังนี้นะคะทุกคน ถือว่าแกะอย่างรวดเร็วแล้วกันแป๊บ โอ๊ย อันนี้ก็คือรองเท้า Adidas Adidas Balenciaga นะคะทุกคนเป็น collab กันกระโปรง อยากจะบอกว่า ไอ้ที่ Paris Shop อ่ะมันเป็นช่วงแบบว่าเหมือนช่วงเทศกาลใช่ป่ะมันก็ไม่ได้ซื้อราคาเต็มหรอกทุกคน ฉะนั้นอะราคาที่ขึ้นหน้าปกคลิปไว้อะไรเงี้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันก็ลดราคา หลายหลายอยู่นะลดแบบ ยี่สิบ up to เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ทุกคนนี่คือรองเท้าผ้าใบ Balenciaga co collab กับ Adidas นะคะทุกคนแค่นี้แหละ <laughs> น่ารักเนอะเนี่ยเป็นแบบ sock boot ทุกคน ก็คือว่าบางทีอ่ะไอ้ที่มันลดเยอะๆอ่ะสำหรับของร้านเนี้ยมันก็คือแบบของตกรุ่นอ่ะทุกคน อืม มันก็จะลดเยอะ มันก็เรารอ คือถ้าถ้ามันลดคือถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลมันก็ไม่ลดราคาอะไรขนาดนี้นะคะ ทุกคน โอเค แล้วก็อันสุดท้ายอีกอัน <laughs> อันสุดท้ายแล้วจบแล้วคลิปนี้เหนื่อยมากปั๊มปั๊ม ใหญ่มากหนักมากรองเท้าเหมือนกันค่ะทุกคนบอกเลย มันคือของเอ่อวาเลนติโนนะคะ โอ้ย ขาเต็มไปหมด ถุงผ้า มันคือรองเท้าบูทจ้ะ มันคือรองเท้าบูทค่ะทุกคน คงไม่ใส่ให้ดูนะ ก็ถือว่า รีวิว รีวิวอย่างรวดเร็วนี่ข้างหลังก็จะมีสัญลักษณ์ของเขาด้วยนะคะ เอา โอเค โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะ ยืดเยื้อแล้วก็ยาวนานมากนะคะ ก็ถือว่าแบบว่าเป็นของขวัญที่ได้จากเพื่อนๆ คนรู้จักเอ่อ colleague นะคะเขาเรียกอะไรอะเพื่อนร่วมงานด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นของขวัญที่ซื้อให้ตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับเทศกาลวันหยุดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาปังๆ ในทุกเรื่องทุกสิ่งค่ะ อยากได้อะไรก็ให้ได้ดังใจนึกเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ Paris ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็ thank you everyone ด้วยนะคะที่อวยพรวันเกิด Paris มานะคะ ทั้งในแบบว่าทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะ แล้วก็ thank you my friend that oh, I really love all your present that gave me. I really appreciate. Thank you so much everyone นะคะ ทั้งคนที่เอ่ยชื่อแล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะคะ บ๊ายบาย Thanks for watching.
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ